หลวงพ่อเจ้าคะ ถ้านิพพานไม่มีรูปรอยให้เห็น ไม่มีสิ่งให้จับต้องได้เลย แล้วการปฏิบัติธรรมจะมีประโยชน์อะไรเจ้าคะ
วาสนา ประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมมิได้อยู่ที่เห็นรูปรอยของนิพพาน แต่อยู่ที่การสิ้นทุกข์ของใจ ระหว่างที่ยังเดินอยู่บนทางก็เกิดผลแล้ว เช่น ใจสงบขึ้น เห็นเหตุเห็นผลของทุกข์ วางความยึดถือได้ทีละน้อย เมตตาเพิ่มขึ้น ศีลตั้งมั่นขึ้น ปัญญาแจ่มชัดขึ้น นี่คืออานิสงส์ที่สัมผัสได้ในปัจจุบัน และยังพาไปสู่ความพ้นทุกข์โดยสมบูรณ์ อุปมาอุปไมย5ประการ แรงโน้มถ่วง เรามองไม่เห็นแรงโน้มถ่วง แต่รู้ได้จากผลที่ของทุกอย่างตกลงล่าง ฉันใด การปฏิบัติธรรม แม้มองไม่เห็นนิพพานด้วยตา แต่รู้ได้จากผลคือ ใจเบา ทุกข์น้อยลง ยาขมของหมอ คนป่วยทานยา แม้ไม่เห็นสุขภาพด้วยตา แต่ผลคือโรคค่อยๆหายไป การภาวนาก็เช่นกัน แม้ไม่เห็นนิพพานเป็นรูปทรง แต่กิเลสและทุกข์ค่อยๆลดเลือนลง ไฟฟ้าในสายลวด มองไม่เห็นไฟฟ้า แต่พอเปิดสวิตช์ก็มีแสง มีพลังงานใช้ นิพพานแม้มองไม่เห็น แต่เมื่อปฏิบัติถูกต้อง ใจย่อมสว่างและอบอุ่นด้วยสันติ ดาวเหนือของนักเดินทาง ดาวเหนือไม่ใช่ที่หมาย แต่เป็นเครื่องชี้ทางที่แน่นอน นิพพานอาจไม่ปรากฏเป็นรูป แต่การปฏิบัติตามมรรคย่อมไม่หลงทิศ การซักผ้าสีขาว จุดหมายไม่ใช่เห็นความสะอาดมีรูปร่าง แต่คือผ้าที่ปราศจากคราบ ปฏิบัติธรรมก็เพื่อให้ใจหมดมลทิน มิใช่เพื่อได้เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
แสดงว่าประโยชน์ของการปฏิบัติอยู่ที่ผลต่อใจในปัจจุบัน และค่อยๆ เปิดทางไปสู่นิพพาน แม้เราจะไม่เห็นนิพพานด้วยตาใช่ไหมคะ
ถูกแล้ววาสนา ธรรมะไม่หลอกผู้ปฏิบัติ ผู้เดินบนทาง ศีล สมาธิ ปัญญา ย่อมเห็นผลชัดในตัวเองว่า โลภน้อยลง โกรธน้อยลง หลงน้อยลง ใจเป็นอิสระมากขึ้น นั่นแหละคือคำตอบว่าการปฏิบัติมีประโยชน์อย่างไร
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ ลูกจะเพียรปฏิบัติไม่ใช่เพื่อได้เห็นอะไร แต่เพื่อหมดเหตุแห่งทุกข์ค่ะ
สาธุวาสนา นิพพานไม่ต้องเห็นด้วยตา แต่จะประจักษ์ด้วยใจที่หมดการแสวงหา จงเพียรเดินไป ผลย่อมประกาศตนในใจของโยม